ให้ แม่ต้นพูดถึงน้องปายและแม่เบนพูดถึงน้องนุกฮะ
ไม่มีในสคริปต์เลยนะทุกอย่าง
อะไรนะ
สดมาก
แม่เบนถามว่าใครคือนุก
พี่เอาตรงนั้นพี่ประทุมยกลำโพงฟาดหัวผมสิ
ล้อเล่นแม่รู้แม่เขาเขินอ่ะเดี๋ยวเริ่มที่แม่ต้นก่อนแม่ต้นมีอะไรพูดถึงน้องปายไหมคะคุณแม่
สำหรับน้องปายอ่ะเขาก็น่ารักดีอะค่ะแต่ก่อนเขาก็เคย ไปบ้านแม่ต้นเนาะไป
ช่วงนั้น ไป ช่วงนั้นนุกมีงานแล้วไปเปิดซาวให้
ตะกุกตะกักตะกุกตะกักเราตะกุกตะกัก ยังไง
แล้วเขาก็แวะไปหาเราในสายตาเราอ่ะเราก็มองว่าเด็กคนนี้ทำไมน่ารักจังเลย
มัน ชเมียงอายมาชเมียงอาย
มีสัมมาคารวะแล้วก็มัน น่ารักอ่ะคือ
ผ่านเลย
แม่ชอบ
แม่ชอบ แม่เบน แม่ต้นพูดถึงลูกเราอย่างนี้เรามีอะไรจะพูดถึงลูกชายบ้านนุนบ้างฮะ
คิดยากแม่เบนเด้
พูดไป ชอบไม่ชอบอะไรพูดไปเลยแม่
ไม่ใช่
บอกในช่วงนี้กูสนุกที่สุดเอาเลย
ไม่ใช่ค่ะ ก่อนที่จะพูดนี่ ให้แม่ต้นลงก่อนได้ไหมคะ
เดี๋ยวคุณแม่คุณ
แม่แล้วคือ
เป็นแขกคนแรกในชีวิตที่เชิญแขกลงเวทีก่อนพิธีกร
โอเคค่ะ
เขินเหรอไม่กล้าบอกพูดได้แม่พูดเลย
สำหรับน้องนุกนะคะ แม่ก็เพิ่งจะรู้จักนี่แหละเพราะว่าบ้าน แม่กับน้องนุกอยู่ไกลน้องปายมาทำงานอยู่ที่ขอนแก่น แม่อยู่ศรีสะเกษ ก็เลยก็เห็นแต่แบบอยู่ในโซเชียล
พอได้มาเจอตัวจริง
ก็ น้องนุกเขาก็น่ารักดี นิสัยดี พูดเก่ง
แม่ชอบไหมแม่เบนชอบไหม
แม่ต้นสุด แม่ต้นแบบ สุดมากแม่ แบบ ต้องอย่างนี้
ขอบคุณค่ะที่ถาม
คิว
กูบอกเลยนะแม่ต้นทำกูตายตาหลับมาก
ตามที่แม่ดูน้องนุกก็ นิสัยดี เป็นเพื่อนของน้องปายน้องปายเคยพูดให้ฟังบ่อยๆก็บอกว่า อยู่ที่ขอนแก่นก็มีน้องนุกนี่แหละเป็นเพื่อนเขาเขาบอก ตอนแรกชวนเขากลับบ้านอยู่เขาไม่กลับก็บอกว่าเดี๋ยวหา